君の虜になってしまえばきっとこの夏は充。
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ผมอยู่กับช่องคิว คนดีนะครับ และวันนี้ผมจะมาเล่น ROV กับเจ้าฮีโร่ที่มีชื่อว่าฮายาตูด ฮายาดาก Hayate ถูกแล้วนะครับ ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูในตัวเกมเลยครับ ก็มันอยู่ในตัวเกมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเจ้า Hayate นะครับ อันดับแรกเลยก็เอารองเท้าไปหนึ่งนะ ผมก็ไม่ได้เล่น Hayate เก่งนะ แต่ว่าก็พอตัวนะครับ อืม ก็ไม่เท่าไหร่ ไม่ค่อยพิ้วอะเฮ้ยเขาจะมาเวทนะครับ ปาดาวกระจายเขาเขาคือเขาจะดึง เขาก็ดึงสำเร็จครับ ตอนนี้ผมก็อย่าไปตื่นเต้นครับ ไม่ต้องไปตามครับ ให้หน้าที่ของเลนกลางไปส่วนเราก็เคลียร์ creep ครับ ดูเหมือนว่าเขาจะได้นกนะล้านไม่ได้ครับทุกคน โอ้เมื่อกี้โทนเขาพลาดนะครับ ถ้าเขา skill สองแล้วพุ่งมายิงผมเมื่อกี้คือ เขาน่าจะ stun ผมไม่น่าดึงผมก็น่าจะตายนะครับจังหวะนี้ เหมือนกิลเดอร์เขาไม่ได้อยู่เลนกับผมนะครับเนี่ยกิลเดอร์เขาไป gank กับเพื่อนนะครับ คืออย่างนี้ผมก็ต้องดูแลตัวเอง เพราะว่าเขาไม่รักครับ อืม เศร้าอ่ะ เออ ก็อย่าไปตื่นเต้นนะ เล่น carry เราเราก็ฟาร์มเรื่อยๆ กลางไม่ทันนะครับ ผมก็เลยว่า เออ ไหนๆก็ไหนๆก็เอาเอาบนต่อเลยแล้วกัน เมื่อกี้คือผมจะไป gank กลางไม่ทันเฮ้ยดูเหมือนว่าผมต้องไปแล้วแหละคือมันมาขนาดเนี้ยถอยถอยครับ ถอยครับ ถอย มีกะว่าจะได้บนครับ แต่ว่าสถานการณ์เมื่อกี้เหมือน ถ้าผมไม่ช่วยทีมอาจจะด้อง ก็ ผมก็ไม่ได้เออเล่น ROV เก่งขนาดที่จะมาสอนลงสอนเล่นครับ แต่ว่าก็พอตัวนะ อืมเปล่าหยอกหยอกผมก็ไม่ได้ขนาดนั้น โอ้โห เกือบแล้วครับเมื่อกี้เหมือนจะมีประเด็นครับ ต้องรวมกลุ่มเลยจังหวะนี้ผมว่าได้นะ ผมว่าได้อยู่นะ ได้ไหมยังไง ผมว่าไม่น่าเกลียดนะจังหวะนี้อุ้ยซาตาเขาบินไปแล้วครับอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ อย่างนี้ผมผมสวยมากครับ ผมสวย นี่จังหวะนี้ครับ อือหือ นี่ครับ อย่างนี้คือสวยครับ จังหวะนี้คือสวยมากบอกเลย อย่างสวยครับเมื่อกี้ ไม่ได้ป้อมบนนะ คลิปเลือดเหลือกับป้อยหนึ่งนะครับ หน้าเขาเกิดไวยังไง โอ้ย มีหน้าก็ยังจะวิ่งมาทางผมอีกเนาะ เหมือนเขาจะแบบว่าเหมือนเหมือนจะแลกกับผมนะเมื่อกี้ก็ให้เขาบวก carry ไปเดี๋ยวผมเคลียร์ creep กลางให้อันเลนครับอันเลนจะวิ่งมาโดนใส่หัวนะสภาพนี้ เฮ้ยมันเอาจริงว่ะ อันเลนตัวนี้ ยังไงยังไงเหมือนจะเรียบร้อยนะครับจังหวะนี้ ค่าสี่ตัวนี่คือฟุกล้วนๆนะครับไม่ได้เก่งเอ้า โอคาจะปาใส่กิลเดอร์แล้ว เฮ้ย โอ้เพื่อนเอาล่างเลยเอาล่างต้องตีป้อมล่างแล้วเพราะว่าบนแตก ยังไงบนก็แตกเอาล่างเลยเพื่อน โอ้ล่างก็ไม่ได้เสียฟรีนะเนี่ยจังหวะนี้คือผมเสียฟรี อย่างน้อยกลางก็แลกกลางนะเพื่อนเอาสักเลนนะเพื่อน เอาสักเลนเพื่อนเอาสักเลน ได้ครับคือถ้ามาอย่างเงี้ยได้แน่นอน ได้แล้วผมได้ป้อมล่างฟรี ก่อนจะไปขอนี่หน่อยแล้วกัน ตัวเดียวครับ ไม่รู้ผมจะเอาได้หรือเปล่านะ ไม่น่าได้นะ ไปแล้วครับจังหวะนี้รู้สึกไม่ค่อยดีครับ ตาตัวเดียวเหมือนจะไม่ไหวนะครับถึงจะมีอันติแต่ก็ไม่ไหว โอ้ขึ้นขึ้นขึ้นไปนี้ไม่ทันครับ ขึ้นไม่แท็กเวฟไม่ทันนะ โอ้สวยนะครับจังจังหวะนี้คือแบบโคตรดี โอ้กิลเดอร์ตัวนี้แบบ อันติสวยทุกจังหวะเลยครับเขาเป็นงานจัดเลยอะ เออ เอาไงครับเอาป้อมกลางดีกว่า เพราะบนมันเล่นไม่ได้นะ เพื่อนเพื่อนเล่นไม่ได้เองก็ยังจะไปกันอีกเนาะ โอ้ยเอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ อย่าอย่า คิดยังไงมาตาม Hayate สวยครับม้า สวยครับมามี ไปไปไป let's go let's go ครับทุกคนแล้วนะ แต่จังหวะนี้คือผมมีลายเล่นนะเพราะว่าผมมีลายยิงนะตอนนี้ป้อมอ่ะ ผมอ้าวติดฟอสเก็บผมเจ็บแล้วนะ เรียบร้อยครับโทนยังไงก็เรียบ สวยครับสวย เมื่อกี้ซาต้าเขากดอันติ ลายหนีไปแล้วครับน่าจะจบได้เลยครับเนี่ย อาเลนกันคนเดียวไม่อยู่ครับโอ้โอ้โดดแรงว่ะ เมื่อกี้ผมหลบไม่ทันนะครับเพราะว่า คือมันโดนสตาร์นะแล้วก็ตามองไม่เห็นด้วยเกือบตายเกือบแตกโอ้โห เกือบแห้งเมื่อกี้เกือบแห้ง ได้ได้เดี๋ยวผมเปิดเปิดมังกรเดี๋ยวผมโซโล่ให้ก็ได้ แล้วก็เล่นเนี่ยเอานี่หน่อย เอา dark ได้นะเดี๋ยวผมโซโล่มังกรให้ อุ้ยอิลูเมียเขาเปิด map แล้วเมื่อกี้ เขาเห็นเขาเห็นหมดแล้วอะ คืออิลูเมียเขาเปิด map แล้วนะเมื่อกี้เขาน่าจะเดาทางพวกเราออกแล้วว่าเราจะเปิด dark กัน แต่ผมว่าเราเรามีจังหวะเล่นมากกว่านะเพราะว่า skill อะไรพวกเนี้ยแต่เหมือนว่าเด็กต้าเด็กต้าทำดีนะ เกือบสวยนะเด็กต้า อือหือไม่แปลกครับเมื่อกี้เมื่อกี้ผมนึกว่าผมเอา Purify มาผมเลยกดไป ปกติผมเล่นคือ Hayate กับ Purify ไง โอ้เมื่อกี้หลงครับเลย เลย flicker เข้าไป เมื่อกี้ถ้าไม่ flicker เข้าไปเนี่ยผมน่าจะได้นะ หลงไงผมหลง ลงไม้ทันเพื่อน ขอร้องขอร้องลงไม้ทัน อี โอ้ผมโดนล็อกขาขาป้อมโอ้โห เฮ้ยโทนเขาแตกนะ โทนเขาแตกอย่างนี้คือได้อยู่นะ โอ้ผมจังหวะไม่ดีว่ะเมื่อกี้ คือแบบเมื่อกี้มัน ผมพลาดเองเมื่อกี้ผมพลาดเอง จังหวะนี้มีน่าเขาเล่นเขาเล่นลึกเกินนะครับ มีน่าเล่นลึกเกินคืออย่างนี้บอกเลยว่า มาได้นะเนี่ยเพราะเขาไม่มีตัวยืนนะครับเขาจะไม่กล้าเข้ากัน ฝากเคลียร์ wave ล่างพอดีเอ้ย เรียบร้อยโอ้ผมโดนล็อกขา อืม เรียบร้อยครับอันเลน มาหน่อยเพื่อนผมคือคือผมไม่กล้าเดินเปิด map แบบเมื่อกี้คือเขารออยู่เลย ผมเลยเดินไล่หนีนะ โอ้แต่ผมเสียมันจะ fucking flicker ไปแล้วเอ้ยโอ้ตัวอิลูเมีย ลืมดูเมื่อกี้เกือบตายนะครับผมเกือบตายเองเมื่อกี้ไปครับเพื่อน กำลังไป โอ้ยังไม่จบอีกเหรอ เนี่ยผมมาแล้วจบได้แล้วทุกคนจบได้แล้วจบได้แล้วไม่ต้องไม่ต้องร้องไห้ เรียบร้อยครับ เซมนักเกต perfect เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็ถือว่าได้ ดาวมานะครับถือว่าไม่ง่ายได้ดาวโอ้โห ตึงตึง ฝั่งตรงข้ามเขาเอาการเอาเรื่องแบบโคตรโหดอะ แต่ฝั่งผมเขาเล่นดีมากเลยเฮ้ยม้าได้เอ็มว่ะ โคตรสุด จากวันนี้ก็ ขอจบคลิปแบบเพียงเท่านี้นะ อี พี ต่อไปจะ ทำเอ่อจะเล่นเป็นตัวอะไรหรือฮีโร่อะไรก็โปรดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณนะครับผม